ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เกิดอะไรขึ้น บุญถาวรโพสต์ถึงแม่ พูดแล้ว ปมเงินค่าเสียหาย งานนี้ชัดเจน นายบุญถาวรปัญญามณีโชติออกมาโพสต์ข้อความถึงพนิดาศิรยุทธโยธิน หรือแม่แตงโม ปมเรียกเงินค่าเสียหายในคดีแตงโม นายบุญถาวรปัญญามณีโชติได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุด ถึงแม่แตงโม นางพนิดาศิรยุทธโยธิน โดยระบุเนื้อหาดังนี้ คุณแม่แตงโมเป็นผู้สืบสันดานโดยตรง มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าสินไหมทดแทน และค่าเสียหายตามกฎหมายอยู่แล้ว แอด อีแม่ เรียกเอาเงินเลย เอาแบบเต็มที่ไปเลย อีแม่ เรียกได้เท่าไหร่ อย่าลืมคิดถึงลูกชายคนนี้ ชายบุญ ด้วยนะจ๊ะ แฮชแท็ก ผมจะเอามาซื้อเพิ่มสักตัวนะแม่ วงเล็บ รักแม่ที่สุด เชื่อผม และอีกโพสต์ วันนี้ชายบุญส่งทุเรียนภูเขาไฟ ไปให้คุณแม่ วงเล็บ ผมมีหลักฐานเด็ด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ